หน้าที่ฉุกเฉินเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เต็นท์รถยนต์มือสองแห่งหนึ่งย่านกาญจนาภิเษกโดยมีดนุพัฒน์ขจีการนนท์เป็นพนักงานขายและทุกๆเช้าเขาจะต้องตรวจความเรียบร้อยของรถยนต์ภายในเต็นท์
มาทำนี่ได้ประมาณสามเดือนวันนั้นเป็นวันศุกร์มันต้องสตาร์ทรถที่เต็นท์ทุกทุกคันสตาร์ททิ้งไว้ตอนเช้าทำงานปกติแหละแล้วก็ไปนั่งรอที่ห้องเซลล์
หลังจากอุ่นเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยดนุพัฒน์จะเข้ามานั่งอยู่ภายในออฟฟิศเพื่อรอลูกค้าที่สนใจหาซื้อรถยนต์มือสอง
ลูกค้ามาออกไปต้อนรับเขาหน่อยไป
พี่ลูกค้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รับเอง
โอเคถ้าจบแบ่งคนละครึ่งค่าคอมรู้เรื่อง
โอเครู้เรื่อง
เรื่อง จบนะ
นั่งเล่นอยู่กับน้องที่ออฟฟิศแหละแล้วผู้จัดการเคาะเรียกผมมาว่ามีลูกค้ามาแล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็รู้เหมือนกันน้องเขาจะไปรับแต่ผมบอกน้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่รับเองน้องมันก็แซวเล่นบอกว่าถ้าพี่จบสดมาอะไรแบ่งค่าคอมคนละครึ่งนะอะไรเงี้ย ดูแลลูกค้าหน่อย ดีครับพี่ สนใจรถรุ่นไหนครับ
เออ นะ
ได้
ปีสักประมาณสองพันสิบเอ็ด
อืมราคาประ
ราคา ห้าหกแสน
ห้าหกแสนมีมีอยู่พี่เดี๋ยวข้างในเลยเดี๋ยวไปดูรถเดี๋ยวด้านในครับ
สวยนะ
อ่าสวยสวยดูเลย อันนี้เลยเฮีย
อ๋อสีขาวซะด้วยแหมถูกใจจัง
อ่าครับ นี้ เอฟ บี Hybrid ครับคันนี้รถวิ่งน้อยมากเลยเฮียวิ่งแค่สองหมื่นกว่าโลเอง อ่าแล้วตอนนี้ทางเต็นท์เรามีโปรโมชั่นฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานรถเลยดูแลรักษาจนเฮียขายรถคันนี้จนรถคันนี้พังอ่ะรับประกันครับ สวย ราคาตามป้ายเลยครับหกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท สวยสวยครับรถคันนี้
งั้นขอดูห้องเครื่องหน่อย
อ่าได้สักครู่ครับ อ่าผมเปิดแป๊บ ตัวนี้มันเป็น รุ่นไฮบริดครับเป็นเครื่องไฮบริด ใช้ระบบไฟฟ้ากับน้ำมันอีกน้ำมันนี้ได้ อี แปดสิบห้า ด้วยประหยัดมากๆคันนี้
โอ้รุ่นนี้ใส่
ใช่
อี แปดสิบห้า ก็ได้นะฮะ
ใช่ครับรถ Honda รุ่นใหม่ๆเป็น อี แปดสิบห้า หมดแล้วครับแต่นี่เป็นระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยพวกไฮบริดครับ
อ๋อดีเลย
มันประหยัด ใช่
งั้น ผมขอลองหน่อยได้ไหม
ได้ครับถ้าเฮียลองแล้วเฮียถูกใจเฮียจะซื้อสดหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ครับ
ถ้าผมลองแล้วถูกใจเนี่ยนะ เดี๋ยวผมซื้อเงินสดเลย
อ๋องั้นได้
เพราะวันนี้ผมเตรียมตังค์ติดกระเป๋ามาบ้างจำนวนหนึ่ง
ได้โอเคครับงั้นเดี๋ยวเฮียรอสักครู่นะเดี๋ยวผมไปเอากุญแจที่ออฟฟิศ ลูกค้าเขาไม่ค่อยคุยเรื่องราคาไม่ต่อรองราคาอะไรเงี้ยส่วนมากก็ต่อราคาโอเคจบลงราคานี้เรียบร้อยแล้วนะเออถึงจะไปลองรถอะไรเงี้ยแต่คนนี้เขาไม่ค่อยต่อราคาไงคือมันแปลกไงมันผิดจากลูกค้าทั่วไป
ในขณะที่ดนุพัฒน์กลับมาที่ออฟฟิศเพื่อเอากุญแจรถแต่ด้วยความรู้สึกผิดปกติเขาจึงยืนดูรูปของมิจฉาชีพที่ติดอยู่ด้านในออฟฟิศ
เอะใจไงว่ามันแปลกๆมันเหมือนแบบมีเซนส์นิดหน่อยว่าลูกค้ามันผิดปกติอะผมก็ไปดูป้ายมิจฉาชีพที่พวกผมมีแปะไว้ว่ามันมีหน้าคล้ายหน้าตรงหรือเปล่าพอดูว่าแป๊บนึงก็โอเคไม่มีไม่มีก็หยิบกุญแจไป ลูกค้าแปลกๆอืมถ้าพี่ไม่กลับมาภายห้าทีแจ้งตำรวจได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยไม่มีหรอกทรงแกออกจะดีอ่ะซื้อเงินสดเลยก็ได้แต่งตัวก็ดีพี่
อาจจะคิดมากไปเองนะมันเช้าๆนี้เป็นอะไรไม่รู้โอเคโอเค
เอออย่าคิดมาก
เฮียกุญแจมาแล้วครับเดี๋ยวไปลองรถกันขึ้นรถเลยครับแป๊บนึง ไปครับ
ดนุพัฒน์ได้พาลูกค้าออกไปทดสอบสภาพรถ โดยเขาเลือกที่จะเป็นคนขับรถให้ลูกค้านั่ง
รอบแรกผมขับเองระวังไว้คือไม่อยากให้เขาขับเลยก็เลยขับเอง เฮียนี้อัตราเร่งดีมากเลยช่วงล่างแบบนิ่งๆเลยเงียบๆเนี่ยคันนี้รถวิ่งน้อยวิ่งสองหมื่นกว่าโลเอง
ผมก็ว่ามันเงียบดีนะ
นี่เฮียมีไปดูรถที่อื่นมามั่งหรือเปล่าครับ
ก็ ไปดูเต็นท์ใกล้ๆนี้แหละพอมาเจอคันนี้นะ มันโอเคเลย
อ๋ออันนี้รถมันยังใหม่อยู่ครับ ได้ไปไม่ผิดหวังอยู่แล้วรถมันเหมือนออกห้างเลยมือหนึ่งวนตั้งแต่เต็นท์สี่ออกไปวนข้างหน้า เหยียบให้เขาดูว่าเอออัตราเร่งดีรถไม่มีเสียงดังอะไรแล้วกลับมาที่เดิม โอเคไหมครับเฮีย
ผมก็พอใจนะ สภาพโอเคเลยอะ ว่าแต่ว่า ให้ผมลองขับหน่อยได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหา ได้ครับ
ลูกค้าได้ขอทดสอบสภาพรถด้วยตัวเองดนุพัฒน์จึงสลับที่กับลูกค้าตามปกติ ซึ่งในขณะที่ลูกค้าขึ้นมานั่งบนรถ เขาได้วางกระเป๋าไว้ทางด้านขวา และมีท่าทีผิดสังเกต
ปกติคนเขาจะเอากระเป๋าอะมาวางตรงคอนโซลกลางใช่ไหมล่ะแต่นี่เขาเอากระเป๋ามาวางไว้ข้างตัวฝั่งขวาเป็นกระเป๋าถือแบบกระเป๋าโน้ตบุ๊กอะ
เมื่อลูกค้าขับรถมาถึงบริเวณหน้าเต็นท์รถ ดนุพัฒน์ได้สังเกตเห็นว่ากระเป๋าของลูกค้าเปิดอยู่
ตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากเอะใจนิดหน่อยแหละแต่พอขับออกไปหน้าเต็นท์ก็เห็นสังเกตเห็นซิปกระเป๋าเขาไม่ได้รูดเริ่มระแวง
ก็รู้สึกว่ามัน อัตราเร่งมันดีนะ
รถยังใหม่อยู่เฮีย ยังไงครับรถใช้ได้ไหมครับ
ครับพวงมาลัยก็เบานุ่มนวลดี
เดี๋ยวเฮียขับออกทางเนี้ยตามทางที่ผมขับมาเมื่อกี้แหละครับ
ลูกค้าขับรถออกมาห่างจากเต็นท์รถราวสามร้อยเมตร จู่ๆดนุพัฒน์ก็สังเกตเห็นลูกค้าใช้มือล้วงไปที่กระเป๋าที่วางอยู่ทางด้านขวา
ช่วงกลับรถอะเห็นเขาเอามือล้วงกระเป๋าเราก็เอาละโดนละคือยังลุ้นอยู่ว่าไม่ให้ไม่ให้ใช้ปืนไง
น้อง พี่ขอฉีดสเปรย์หน่อยนะ
พอเขาหยิบขึ้นมาแบบเห็นเหมือนเป็นกระป๋องสเปรย์อะสีดำๆเขาก็ยังบอกเลยนะว่าเดี๋ยวขอฉีดสเปรย์หน่อยเหมือนให้บอกให้เรารู้ว่าเขาจะฉีดตัวเขานะ
ทันทีที่ลูกค้าหยิบสเปรย์ขึ้นมาเขาจึงหันขวดสเปรย์
เฮียทำไรอะ
และฉีดพ่นใส่ดนุพัฒน์ทันที
คือผมเตรียมตัวไว้อยู่แล้วผมก็เอามือดันไม่มันไม่โดนหน้าผมมันโดนมือโดนมือเต็มๆเลยเย็นๆแต่มันไม่มีกลิ่นผมก็ดันดันดันไว้อย่างนี้แล้วผมเอามือซ้ายหยิบกุญแจเฮียทำไรอะ ก็เล็งกุญแจไว้ตั้งนานแหละพอคิดในใจว่าไม่มีกุญแจอยู่รถรถมันเป็นอัจฉริยะอย่างนี้มันน่าจะไปได้ไม่ไกลหรอกเดี๋ยวก็ดับคิดผิดไม่ดับ <laughs> จนกว่าจะดับเครื่องเอง นี่พี่เขาเอารถไปแล้ว เนี่ยเขาฉีดสเปรย์ใส่ผมเนี่ย
เอาแล้วรถไปไหนอ่ะ
เนี่ยเขาขับไปทางบางบัวทองเนี่ยไปเลยพี่
เฮ้ยตามดิตาม
ก็รีบรีบเอารถตามกันไม่แน่ใจว่าเขาตรงไปทางสายสองหรือว่าวนไปทางบางบัวทองผมก็เลยบอกเออลองวนไปทางบางบัวทองเข้าซอยเล็กซอยน้อยก็ไม่เจอ